เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียชังของสามีไม่แยแส แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta รินรดาเปิดประตูรับเชิงเทียน เพื่อนสาวของเธอที่อยู่ๆก็ร้องไห้กระซีกระซิกมาหาตน เป็นอะไรไปยายเทียน เชิงเทียนยิ่งร้องไห้โฮแล้วโผเข้ากอดเพื่อนสาวทันที พี่ชนนะสิ พี่ชนเขาไม่รักเราแล้วละลิน เขาจะทิ้งเราไปแล้ว รินรดาถึงกับตกใจ เพราะรู้อยู่ว่าตลอด2 ปีที่ผ่านมานั้นชลธีรักเพื่อนสาวของเธอมาก เขาสุภาพและเป็นสุภาพบุรุษมาโดยตลอด แล้วทำไมจู่ๆถึงได้ทำเรื่องแบบนี้เล่า เขาไม่น่าทำให้เชิงเทียนเสียใจได้เลยแม้เพียงสักนิด พอปล่อยให้เพื่อนรักได้ร้องไห้อย่างพออกพอใจแล้ว จึงเอ่ยปากถามว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร แรกเริ่มเดิมทีชลธีชอบเชิงเทียนมาตั้งแต่ตอนที่เชิงเทียนได้เข้ามาทำงานในบริษัทแห่งนี้ เขารักและให้เกียรติหญิงสาวเสมอ จนกระทั่งเวลาผ่านไป2 ปี เชิงเทียนจึงเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องชีวิตคู่ เพราะเชิงเทียนเองก็ตัดสินใจเอาไว้แล้วว่า เธอได้ฝากชีวิตที่เหลือเอาไว้กับผู้ชายคนนี้ แต่เมื่อเชิงเทียนเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพียงเท่านั้นแหละ จากคนสุภาพไม่เคยโกรธไม่เคยหยาบคาย กลับโมโหโทโส และทำตัวแย่กับเชิงเทียนเป็นอย่างมาก แต่เพราะรักจึงไม่โกรธ จะไม่แต่งงานกันก็ได้ แต่ขอให้เขากลับมาหาตนบ้าง แต่ไม่ว่าเชิงเทียนจะงอนง้อสักเพียงใด ชลธีก็ไม่เคยเห็นกลับมาเหลียวแลตน ทำให้เชิงเทียนยิ่งเสียใจมาก เพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันจึงไปตามสืบมาให้ จึงรู้มาว่าชลธีได้มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว และนี่คงเป็นเหตุผลที่ชลธีไม่ยอมพูดจาเรื่องแต่งงานกับเชิงเทียนเสียที เขาเห็นเชิงเทียนเป็นแค่ผู้หญิงยามเหงาเพียงเท่านั้นเอง และนั่นยิ่งทำให้เชิงเทียนเสียใจเป็นอย่างมาก รักแรงเกลียดแรงเสียใจอย่างแรง ทำให้การงานก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงทุกที เพื่อนที่ทำงานก็เลยแนะนำหมอเสน่ห์คนหนึ่งให้ มันเป็นเรื่องงมงาย เชิงเทียนเองก็ไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริง แต่เพราะอยากให้ชลธีกลับหาตนเอง จึงยอมลงทุนไปหาหมอผีคนนั้น ที่นั่นมันดูน่ากลัวมากเหลือเกิน ให้นึกสภาพตำหนักหมอผีทรงเจ้าในหนัง ก็จะเป็นฟีลประมาณนั้น หมอผีไม่ได้เตือนอะไร อยากได้ผัวคืนก็ได้คืน แต่ต้องเสพสังวาสกับหมอผีตนนั้น เพื่อเอาอะไรบางอย่างมาให้หมอทำสีผึ้งขึ้นมา เมื่อได้ของมาแล้วแลกกับเงินจำนวนหนึ่งก็ทำตามที่หมอผีแนะนำว่าต้องใช้สีผึ้งนี้ป้ายไปบนตัวของชลธีทุกๆ3วันถึง7วัน ทุกวัน เธอทำแบบนั้นเพื่อรอให้เขามาหาเธอเองอย่างที่หมอผีบอก แต่ทว่า3วันก็แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเข้าวันที่6เพียงเท่านั้น อยู่ๆชลธีที่ไม่เคยมองกับตนไม่เคยพูดกับตนก็โทรศัพท์มาหา ด้วยความดีใจและความตกใจจึงรีบรับโทรศัพท์ทันที ชลธีเอาแต่พร่ำรำพันว่าคิดถึงอยากจะไปหาเธอที่ห้องให้ได้ เชิงเทียนก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงรีบเปิดประตูต้อนรับผัวของชาวบ้านเข้ามา เขาเอาแต่บ่นว่าคิดถึง ทั้งเอาอกเอาใจทั้งเรื่องเซ็ก เอาใจทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าเดิมเป็นคูณสอง แต่สิ่งที่ต่างออกไปนั้นก็คือ ชลธีจะขอบตาดำคล้ำเหมือนคนอดนอน หน้าตาก็จะดูซุบซีด ดูไม่มีสง่าราศีใดๆเลย วันดีคืนดีก็จะนอนฝันร้ายราวกับมีใครมานอนด้วย เชิงเทียนเองก็เช่นกัน มีอยู่คืนหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งทับอยู่บนตัวของสามีของตน เธอกลัวมาก ส่งเสียงกรีดร้องจนชลธีถึงกับตื่น เขาต้องเขย่าปลุกให้เธอมีสติขึ้นมา เธอกลัวจริงๆ แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟัง เพราะกลัวเหลือเกินว่าสามีจะเกลียดเธอและทิ้งเธอไป จึงยอมอดทน จนกระทั่ง2 เดือนผ่านไป เชิงเทียนเริ่มแพ้ท้อง เธอตรวจการตั้งครรภ์และพบว่าเธอท้องจริงๆด้วย และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่เธอเริ่มกลัวที่สุด เพราะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอ และชลธีบ่อยๆ เชิงเทียนกลัวว่าเธออาจจะติดเวรติดกรรม เธอกลัวว่าลูกในท้องจะไม่ปลอดภัย จึงรีบมาหารินรดาที่ห้องทันที หญิงสาวสงสารเพื่อนก็สงสารแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี แกเนี่ยนะพอเกิดเรื่องแล้วเพิ่งจะมาถามฉัน แล้วจะทำยังไง เกิดไอ้ผีนั่น มันย้อนกลับมาเล่นงานแกเล่าแกจะทำยังไง เชิงเทียนเช็ดน้ำตาป้อยๆ ก็ตอนนั้นมันขาดความยั้งคิดนี่นา ฉันรักเขานี่แก ฉันก็ไม่อยากเสียเขาไป ฟังเพื่อนพูดแล้วรินรดาจึงส่ายหน้าอย่างระอาใจ จะทิ้งเพื่อนที่ริปีนต้นงิ้วก็ไม่ได้ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากชลธีต่างหากเล่า และเพราะแบบนี้รินรดาจึงพาเชิงเทียนไปปรึกษากับรุ่นพี่ที่เธอรู้จัก เขามีความรู้เรื่องของมนต์ดำศาสตร์ที่ดีและไม่ดี จิรศักดิ์หนุ่มหน้าเข้มที่กำลังขายขนมจีบให้กับรินรดานั่นแหละ เขาชะโงกมองสีผึ้งนั้นด้วยอาการไม่ดีนัก เขาไม่ยอมแตะต้องมันแม้แต่นิด ไม่น่าเลยนะครับ ผมว่าคุณเชิงเทียนต้องเล่าเรื่องทุกอย่างให้สามีของคุณฟัง แล้วรีบกลับตัวกลับใจซะตอนนี้มันก็ยังไม่สาย พอรู้เรื่องแล้วก็รีบพาเขามาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าท่านนี้ท่านเก่งเรื่องถอนของ แต่ต้องเร็วหน่อยนะครับ เพราะอีกเดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านจะเข้าถ้ำวิปัสสนาแล้ว และเมื่อรู้ดังนั้น เชิงเทียนจึงตัดสินใจกลับไปบอกเล่าให้กับชลธีฟัง เขาโกรธมาก แต่ถ้ามัวแต่โกรธก็จะถอนของไม่ได้ และเมื่อได้ไปพบกับพระคุณเจ้า ท่านก็ทำพิธีให้และรับเอาสีผึ้งนั้นมาเอาไว้กับตนใต้ฐานพระ ป้องกันไม่ให้ผีร้ายออกมาอาละวาด แล้วสร้างเวรสร้างกรรมกับใครอื่นได้อีก ชลธีหายเป็นปกติดี ก็เลือกที่จะทิ้งเชิงเทียน แม้ว่าเขาจะเป็นพ่อของลูกในท้องของเธอ เชิงเทียนเองก็ต้องยอมรับสภาพ กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และหมั่นสวดมนต์ทำบุญนั่งสมาธิให้กับผีร้ายตนนั้น กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองได้ทำผิดพลาดลงไป ตามคำแนะนำของพระคุณเจ้า ส่วนรินรดาก็ได้แต่ให้กำลังใจเพื่อนอยู่ห่างๆ และคอยดูแลเพื่อนที่ต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หากเมื่อใดที่เพื่อนร้องขอ ส่วนเรื่องของจิรศักดิ์ เขายังหมั่นโทรศัพท์มาสอบถามอย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง เขาลั่นวาจาเอาไว้แล้วว่าเขาชอบรินรดา สาวหน้าใสที่ไร้มลทิน เขาเป็นคนมีเซนส์แรง เขารู้ว่าใครดี ใครไม่ดี และยังรู้อีกด้วยว่าชีวิตของเขาจะได้รินรดามาเป็นแม่ศรีเรือนไม่ผิดตัวไม่ผิดฝาเป็นแน่ ความรักของทั้งคู่ยังคงดำเนินต่อไป และหวังว่าอุปสรรคของทั้งสองจะมีน้อย และทางเดินในชีวิตคู่จะราบรื่นในที่สุด เท่าที่เขาอยากให้มันเป็น จบแล้วนะคะ เมียชังของสามีไม่แยแสเนาะ ก็ขออภัยนะคะที่มันสั้นไปนิดนึงเนาะ เพราะตามีปัญหากับคลิปก่อนหน้านี้นะ ตาก็เลยต้องเอามาเขียนใหม่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ตาไปฟังมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะ ไม่ได้เป็นอาจารย์ค่ะ เป็นครูเนาะ เป็นครูที่เก่งนะ เรื่องนี้แล้ว พอดีได้ฟังมาแล้วก็เลยฟังทาง YouTube นี่แหละ ก็เลยเอามา adapt นะคะ ก็คือใส่ตัวละครเข้าไป แล้วก็ทำเรื่องให้ซอฟต์ลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนไม่กลัวนะ แต่ความจริงมันมีเรื่องราวมากมายเยอะแยะกว่านี้มากนะคะ แต่ก็นำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ ผ่านการเขียนนี่แหละ ตามีเวลาแค่นี้นะคะ ก็เลยเขียนสั้นไปหน่อยเนาะ ก็มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ของตาล้มนะคะ แล้วก่อนหน้านี้จะเล่าเรื่องล้มก่อน แม่ของตานะท่านเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ตาบอกนะคะ แล้วท่านไปถูบ้านถูพื้นนี่แหละค่ะ ก็ปกติก็ทำได้เป็นปกติเนาะ แต่วันนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ เหมือนกับว่ามันคงจะใส่น้ำยามากเกินไปนะ เห็นเขาเล่าเนาะ คงจะใส่น้ำยามากเกินไปก็เลยออกแรงดัน ทีนี้คนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ พอดันเนี่ยไม้มันก็ลื่นออกไปนะคะ แล้วก็ตัวเองก็ยั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นก็ลื่นอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยหน้าฟาดลงไปเลยนะคะ ตาก็ได้ยินเสียงนะ แต่ตาใส่บลูทูธอยู่ ก็ได้ยินว่าเขาร้อง ตาก็เลยรีบวิ่งลงไปดูนะคะ ตาอยู่ข้างบนตอนนั้น ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ พอได้ยินเสียงนะคะ ตาก็เลยรีบลงไปดูนะ ก็เห็นสภาพเขาคือนอนอยู่บนพื้นนะคะ ลุกขึ้นมาก็เลือดไหลนะคะ เพราะว่าฟันมันกระแทกลงไปนะคะ แต่คางไม่ได้กระแทกนะ เหมือนกับว่าหน้ากระแทกลงไป ตัวนี้ก็คือนอนราบไปกับพื้นนะ ก็ไม่เป็นอะไรมากค่ะ ก็นั่นแหละ ก็เลยฟันหักนะ หักไปครึ่งซีกนะคะ หนึ่งซีกประมาณนั้นนะ ก็จัดการปฐมพยาบาลแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เหมือนเขาก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ย อย่างว่าล่ะค่ะราหูมันเข้าเนาะก็นู่นแหละกว่าจะไปออกนู่นแหละ17 ตุลา โดนทั้งบ้านค่ะทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ตาเนาะก็ นั่นแหละค่ะ ตาฝากชม ผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองนะคะก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะเพราะว่าตาก็ยังมีเป็นคนมีค่านะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะขออภัยที่วันนี้นิยายสั้นไปนิดนะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ